ดิเผื่ออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจจะมีคนอื่นเก็บเก็บกุญแจได้ไม่เต็มอ้าวไอ้เหี้ยกู
ไปเลยคนชวนนำ
เออไอ้เหี้ยกูเหี้ยวเหรอไอ้
ชวนนำ
<laughs>
ซ่าทำไมต้องกลัวเอ้ย
เอาทางตัน
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกว่า
เออ
ประตูมันพังตรง เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกดกด F เอ้ยกดเลขหนึ่งอะ
เออ มันมัน ของไอของใครของบี้ของไอ้เข็มไฟดับเหรอ
ป่ะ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 
หรือมันเห็นแค่คนเดียว
ไม่เห็นแค่คนเดียวไม่เห็นแค่คนเดียว
เออ ไอ้เหี้ย
เออเจน
ไปไปซ้ายก่อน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 
นายกของไฟดับเด้อ เฮ้ย
ดับดิ
เสียวไหม
ไปดีเข้าไปดีเข็มเหรอ
มันเข้าไม่ได้ประตูมันเอ้า
ไม่ได้เข็ม
ไอ้เนี่ย
โอ้ ยกูอีแก้วอ่ะ
ไปดิเข้าไป
ไป
ไอสัตว์พอละพอละพอละไอ้เหี้ยเมื่อกี้ หัวใจกูจะหยุดเต้นแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยกูอีกแล้วเหรอเฮ้ยตาตาตาคนอื่นบ้างตาคนอื่นบ้างโอ๊ตไปเอา
ไป
ไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยดูรูปดิ
ไป
เหี้ยเออ มึงถือจอ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดับบ่อยยังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงเหี้ยเสียงใครหายใจอะ ไปไปออกเถอะออกเถอะกูกลัว
เฮ้ยเฮ้ยดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
นี่ไงมึงไม่เห็นนะตอนแรกไม่มี
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไปแล้วไม่อยู่
เอาทีวีให้มันดูอะ
เฮ้ยรูปอะไรอะ Jesus นี่วะ
เฮ้ย ข้างในมีเลือดด้วยไปเลย
Jesus
เฮ้ย
ใครนำ
เออ
รูป Jesus เลยเอ้ย
ไปเร็ว
โอเคตาตาคนอื่นละ
รถรถปกติมันจะมี
เอ้ยไปไปไปใครใคร
มี มีปมกับรถ
ไอโอ๊ต อ่ะดิ
เฮ้ย
อะไรอ๋อศพไม่มีอะไรหรอกนะเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไอ้สัตว์กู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 กลัวไอ้เหี้ย อย่าทำอย่างนี้ดิวะเอ้ย Jesus เดี๋ยว Jesus
จีสุสแกครับไปในห้องเดียวจีสุสแน่เลย
เฮ้ยเสียง เสียง เสียงเด็กร้องเลย
ไม่ ไอ้
เมื่อกี้มึงเห็นอะไรไอ้เข็ม
กูก็เห็นอ่ะ
เห็น
ไอ้เหี้ยผมยาวใช่ไหมไอ้สัตว์เอ้ย เด็ก
เฮ้ย
เด็กเหี้ย
ฝั่งนี้
จีสุส
เด็ก
จีสุส
เด็กเหี้ย
เด็กเหรอเด็ก
เด็ก
เด็กเหรอ
เหรอ
อ๋อเด็กอ๋อเด็กอ๋อวะเก่งกับเด็กไอ้เหี้ยไอ้ดูมันหล่อเนี่ยเอาเอาเอาดูดูดูมันดูมันไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสัตว์
เด็กเด็กเหรอ เด็กเหรอ
มามาเร็ว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยข้างในมีข้างในมีกุญแจ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหก็อีกห้องหนึ่งอะดิ
เอออีกห้องหนึงอีกห้องนึง
ใครใครจะไปกับกู
ไปหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรมึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไร
เฮ้ย เห็นตาแดงๆตาแดงๆจะไว้ใจได้กา
ไปมาถอยมากลับมากลับมาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้มา
เอ้ยเอ้ยไปไปเอาไปเอากุญแจก่อนไปเอากุญแจก่อน
ตาแดงๆจะไว้ใจได้กา
ปิดปิดกลัวกลัว
ให้เข้าไป เข้าไปเข้าไปให้หมด
ทั้งหมด
เฮ้ยเฮีย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
อ้าว
เอ้าโดนอะไรตายอ่ะ
มึงเออผีผีมันใช้ของอ่ะ
โต๊ะทับตาย
โอ้ยผีมันใช้พลังจิตเหรอ
เอออ่ะมันเกิดแล้วนี่
<chuckles> แต่เนี่ย
เฮ้ย เอาเอา
เฮ้ยประตูล็อก
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้า
เฮ้ย
โอ้อย่าอย่าทำอย่างนี้ดิไม่ว่าใครอ่ะ
Jesus
เอาเหี้ยแล้วกูได้กุญแจแล้วด้วยนะ
ไขลองไขดิเข็มลองไขดิ
เออเออ เนี่ยเนี่ยไม่ได้เว้ย
เอ้า
เอ้ยหรือว่าต้องใช้กุญแจ ลองลองกด E ทุกคนดิเผื่ออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจจะมีคนอื่นเก็บเก็บกุญแจได้เว้ยเต็มอ้าวไอ้เหี้ยกู
<laughs>
เอ้ย
มึงเดี๋ยวดันกู
กูสะดุ้งเลย
ไอ้เหี้ยกูเห็นชัดสุดเลยไอ้เหี้ยโอ๊ตไอ้สัตว์เอาพี่ไอ้มึงอย่าทำอย่างนี้ดิวะ
ห้องนี้ไปแล้วเฮ้ยไปไปไขกุญแจห้องนี้นี่
ใครมีกุญแจเข้าไปดิ
กูกู กูจะเป็นโรค
<chuckles> คนกุญแจเดินเข้าไป
กูจะหัวใจวายเนี่ยไอ้เหี้ยจริงๆนะเว้ยกูเออต้องงี้ดิวะ
<chuckles> กุญแจเดินเข้า
เอ้าเราไปไงต่อนี่
ประตูที่เข็ม
เอ้ยหรือว่าเราต้องกลับไปทางนั้นวะที่ที่ทาง
เออย้อนกลับเปล่าทางที่
เออ
ขวา
ประตูมาแล้ว
เออว่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์ทางกลับ
เฮ้ยเราเราเพราะเรามาทางขวาซ้ายใช่ปะแล้วเราไม่ได้
เออ
ใช่ใช่ใช่ที่กู
ไปอีกทางเลย
เออ
ที่มึงบอกให้กูนำอ่ะ โอ้โหไอ้สัตว์
อืม Jesus
อ่ะมันไม่มีต้นไม้ไม่ใช่เหรอวะ
ไหน
นี่นี่
มีมีมี
ทางนี้
เออ
เอ้ยเออว่ะนี่ไงทางนี้เรายังไม่อ๋อไปแล้วนี่ว่ะ
ไปแล้ว
อะไรเฮ้ยกลับเลยกลับเลยกลับเลยครับ
ที่เรากระทืบไอ้เด็กอะ
โอ้โห
นี่ไง
โอ้โหมีน้ำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม้ไม้กูโดนเอง
เฮ้ยแมลง
มาเร็วทุกคน
ในตาทอง
อันนี้ปะ อันนี้ปะวะ
เดินป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องกลับไปอีกอ้าวเฮียกู
เฮ้ยหัวลงมา
เกือบกรี๊ดเลยไอ้สัตว์นี่ปะ เกือบกรี๊ดแล้วดังด้วยพอพอแล้วกูกูทำแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยจริง
เฮ้ย ไอ้ยายกูอยู่หลังดิเขียวอยู่หลังดิมึงกลัวไม่ใช่เหรอ
ๆเออเอ้ยเสียงโอ้โหปิดประตูดีกว่าว่ะจริงๆเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เอาขึ้นมากันหมดเลย
เอออุ้ยบีอย่าทำอย่างนี้เลยไปฆ่ากันเหรอวะ
<laughs>
วี่ว่ามึงไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่หรอกใช่ไหมมึงเป็นคน
เหี้ยเลย
ไม่กลัวผี
กรีดร้องนี่
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรวะ เออช่างมัน
เป็นประตูล็อกไอ้เข็ม
เฮ้ยนี่ไง
เข็ม
อ้าว ไม่ได้วะหรือว่าต้องไป
ต้องหา
ช่องเปล่า
อีกทางหนึ่ง
กุญแจอื่น
ผิดช่องผิดช่องเปล่าเราลองไปห้องอื่น
เอ้ยเออเออเราเราเรามาทางนี้ป่าวะไอ้ที่กูบอกว่าไปทางซ้ายก่อนอะ
เฮ้ย
ใช่ปะใช่อันนี้
ลองไปดูลองไปดู
ไปกลับทางเดิมกันทางเดิม อุ้ย
โอ้
เออเปิดตารับอย่างดีเลย
โห ต้อนรับดีนี่
อ๋อถูกละถูกละทางกลับทางกลับงั้นถูกละต้องไปทางขวา ทางวิ่งมึงโคตรเท่เลยสัส กูเกลียดไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้ตัวเนื้อที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
ที่มันห้อยหัวลง
เฮ้ย
เออที่มันห้อยหัว
มานะ
อันนี้มันลงได้เปล่า
ลงมา
เฮ้ยอะไรอะ
เอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่ามัน
ต้องไปวะ
โอ
ต้องมีตัวเหี้ยอะไรรออ้ยู่ใต้บันไดแน่เลยไอ้สัตว์
เออ เออฮ
เออ
ึ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ออกกันเถอะทุกคน
เอ้ยมึงอย่าพูดให้กู
เฮ้ยมันคุยสายตาแดงๆจะไว้ใจได้กา
อะไร หายไปแล้วใช่ไหม
หายไปแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยเทเลทับบี้ผีหรือเปล่าวะเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไร
อะไรพี่โอ๊ตอะไร
อะไร ไอ้ ไอ้โอ๊ตไอ้เหี้ยกูเดินมาเนี่ย
ไปไปเดินไป
โอ้
ห้องนี้เปล่า
ห้องนี้ปะ
ไม่มี
เดี๋ยวลองขายดิ
อะไรอะ
คีย์
บัตบัตเจ็ตอะไรวะต้องหาของแล้วโอ้ยเหี้ยทางนี้เดินได้สัตว์มาเร็วทุกคน
ไปอยู่
เดี๋ยว
อะไรอะ
เฮ้ยโอ้ยศพ
ศพ เออเออ
มันมีทางต่อดิ เฮ้ยสายตา
เฮ้ยตาแดงๆตาแดง
เฮ้ยไอ้เหี้ยสายตา มึงมา ไอ้เหี้ยแม่งรีบหน่อยเลย
ตาแดง ตาแดงๆจะไว้ใจได้กะ
ๆ
มาเร็วมาเร็วทุกคน
โอ้โหโคตรเทนทะลุ
นี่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 เราเราเบียดกัน
ป่าละเมาะ ไปเดินขึ้นบันไดคนแรก
เฮ้ยไปเอ้ย
ไม่เอากูกูหยิบกุญแจกูไปดูศพให้มึงด้วยไอสัตว์มึงพอละเอ้ยไอพี่กู
โอ้ ย
กูโดนแล้ว
พี่ยังไม่เห็นนะ
พี่ไม่โดนเล่นละ
ไปทางไหนวะ
เดี๋ยวเข็มใครมีกุญแจเนี่ย
เออ ว้าเอา ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็ปิดประตูอัดกูอ่ะเนี่ยเข้ามาเร็ว เนี่ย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 มึงทำอย่างเงี้ยเนี่ยมันมึง
นั่นมัน
ทำตัวอย่างเงี้ย
ประตูอีประตู
เฮ้ยโอ้
ปิดประตูได้อะ โอ้โหเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย อะไรเข้าหอไง
เปิดวิทยุเปิดไอ้นี่ดิเออ เปิดหลวงพ่อดิเฮีย
ใครขึ้นไปอะไรข้างบนอ่ะข้างบนเลย
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหไอ้ไอ้เข็มด้วยว่ะ
โอ้ไอ้เฮียเอ้ยทำไมล่ะ
โอ้โหมีบันไดว่ะ
โอ้
ลงไปข้างล่างเลยขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะว่าถ้าลงถ้าถ้าลงไปข้างล่างเราจะไม่มีโอกาสโอ้
ไปข้างบนกันดีกว่า
โอเค
ตูล็อกว่ะ
โอเค เอ้ยหรือว่ากุญแจ กูออกมาใจได้ครั้งเดียว
ต้องลงไปข้างล่าง
ลงพร้อมกันไหม นี่มัน
ไอ้บี้ไปไหนอะ
อิดปะวะเนี่ย
เดินหลงเดินหลง
เอ้ยอิดปะวะเนี่ย สาม สองเอ้ยมึงต้องโดด
อะไรวะ
เดินเป็นระยะระยะ เฮ้ย
เสียงใครร้องเพลง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โกย่าไอ้สัตว์ <laughs> ในห้องนี้เลย
เฮ้ย
ไอ้ เฮ้ย
โกย่า มันร้องเพลงผู้หญิง ทางขวามันอยู่ทางขวา
เนี่ยวิทยุ ปิดดิ
คี
ไปต้องต้องมันต้องขึ้นไปเว้ย
ประตูปิดประตู
เฮ้ยมีมีมีเสียงอะไรอยู่ข้างหลัง อย่าคำรามอ่ะ
เออ ใช่ใช่เว้ย <laughs> ใครก็ได้ปิดวิทยุที <laughs> กูจะไปทุบมันโอ๊ตทุบมันได้ไหม มึงหยุดนะ
<laughs> คนแรงคนแรง
มาขึ้นไปปะ
ไปไปขึ้นไปข้างบน
โอ้โห
วาย
นั่งรอสไป
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่เลยไอ้สัตว์ทำกูสะดุ้งไอ้เหี้ย คุย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรุนแรงเฮ้ย
ไอ้เหี้ยประตูไม่โคตรกับกล่องแกงเลย เอ้ยกูนำมั่ง
ดูข้างหลังเลยนะพี่
มาเร็วมาเร็ว โอ้โห เฮ้ยเหมือนทางเดิมเลยว่ะ
เสียง
เอ้ยทางนี้ไง ทางที่เราเข้าไม่ได้อ่ะ
ใช่อ่ะ
อืมใช่ใช่ไอ้ที่เรามาเอากุญแจข้างล่างไงเราก็ต้องไปใส่กุญแจโอ้โห ทางที่มึงเจอผีเต้นตรงเนี้ย
โอ้โห ผีเต้น
เฮ้ย
<laughs> ผีเนื้อเต้นไหนสัส โอเค กูแย่สินะ มาดู
ผีแม่งแดนซิ่ง
นี่ไงที่เราต้องไปบันไดโอ้เฮียใครก็ได้นำดิพี่เออสวย
เสียงคำราม เสียงลมคำราม
ใครเก็บกุญแจอะสวย
มีปืนไหม
<laughs> ยิงผีอ่ะ
เออกูกูอยากมี God God Finger มากเลย
เออ
เออกูไปกดเฮ้ยกดคิวดูดิอ๋อกดคิวไม่ได้ถ้ามีไซตามะ
เฮ้ย
เออไม่กลัวเฮียกันละแต่ก็กลัวแหละ <laughs> กลัว
มันมันมันแค่แข็ง
กูถ่ายรูปมันนะ
อุ้ยตาแดง
เฮ้ย
เฮ้ยมันสั่น
เอ้ยสั่นสั่นสั่น
เฮ้ย
นี่สั่น
เอ้ยเอ้ย นั่งนั่งทุกคนนั่ง
ประตูปิดประตู
เออ อระหังสมอ
เฮ้ยไปดีมาก
เออตก
นี่มันมีตาแดงเดินเข้าไป
เมื่อกี้เหรอ
เออ
เดินเข้าไปเลยนะ
เราก็เดินตามอยู่นะ
เออแล้วก็เดินตามเดี๋ยววะ
เออ
<laughs>
เออเรา
เราจะเป็นผู้รู้แจ้งแห่งสัจธรรม
เราไม่กลัวหรอกนะ เออ
วาย
รู้แจ้งแห่งสัจธรรม
โอเคไม่มีเลยนะ หาของหาของ กูเป็นพวกหัวรุนแรงก่อน
นี่มันเป็นเกม
กูเองกูเองกูเอง
อ๋อนี่มันเป็นเกมหาของไม่ใช่เกมสยองขวัญ
มันมันตีมันตีด้วยมันตีกล่องได้มันอาจจะมีพวกกุญแจเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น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  ใจเย็นเพื่อนฝูงใจเย็นเพื่อนฝูงไอ้เหี้ยเอาประตูเล่นกับกูแล้วประตูเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมึงก็เกินไปว่าเมื่อกี้
เฮ้ยประตูนี้ล็อกหากุญแจเร็ว
ประตูนี้หรอ
โอเคหากุญแจ มึงเล่นกับกูแล้วไอ้โอ๊ต <laughs> อย่าเล่นอย่างงี้ดิ ไม่ดีต่อใจเลย จริงๆเฮ้ย
อะไรวะมันไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอสัตว์เข้าได้ด้วย
เฮ้ย
พ่อมึงตาย
โอ้
โอ้ไม่
โห
อ่ะต้องไปว่ะต้องไปมันไม่มีทางไปแล้ว
หนีหนีปิดประตูปิดประตูตีแมว
เอา เอ้ยเอ้ย
ไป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 
เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเพื่อนมึงก็รู้อยู่กูเป็นคนยังไง
ไป เฮ้ย
เฮ้ยเย็ดเก้
ถ้าเรายืนซ้อนกันไว้อะมันจะไม่เป็นไรหรอกเว้ย
เอ้ยเอ้ยมันก็ร้องกันดีร้องกันดีรวมรวมตัวกันรวมตัวกัน กูกูกลัวแบบมีตัวอะไรแบบแก่ๆแล้วก็ตามหลังเรามาแบบคานตามเรามา
เฮ้ย เฮ้ยดูดูข้างล่าง
เออ
ตัว
กลัวแล้วเอ้า
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายอ๋อมีทางต่อ
ตาย
เฮ้ย
เราก่อนดิเรา
โอ้โห
ก่อน
โอ๊ตลงมาเร็ว
กดย่อเร็ว
ไม่ลงไม่ได้
กูเจอกุญแจแล้ว
วาย
โอ้โหไอ้ กูเอง
อืมอะไรอ่ะ
เก็บแล้ว
โอเคเราต้องไปต่อ
ต้องออกทางนี้ป่ะ
ไปไปอันนี้อันนี้สองคนได้อันนี้สองคนได้อันนี้สองคนได้
ยืนใกล้ๆกันไว้ ใกล้ๆกันไว้
ใกล้ๆไว้ เชี่ยเสียงเหี้ย ขากูสั่นมากเลย
เออขาสั่นไปหมดละ
โอเค ขาขาในชีวิตจริงอ่ะเอ้ยเอ้ยเหี้ยตกใจมึงนี่หว่าไอพี่เอา
เฮ้ยติดบักติดบักโอ้ย
ทางเก่านี่หว่า โอเค
ทางไหนวะ ไปกลับมาห้องนี้แก้วเหรอ
ไอ้เชี่ยทางแรกเลยโอ้โห มึงบ้าปะเนี่ยแล้วให้กู
ไกลเกิน
แล้วกลับไปทางไหนอะทางขวาใช่ไหม
ขวาขวาปะขวาขวาขวา
ขวาวิ่งเลยเราผ่านมาหมดแล้วกลัวอะไรวะ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ไม่มันมีอีกได้ไหมอันนี้อันนี้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาแล้วกูลืมกูลืมตกใจไอ้สัตว์
อุ้ย ใช่ปะมันมีตัวอะไรโผล่นะ
เออเออมันมีตัวสีเทากูลืมตกใจไอ้เหี้ย
เหมือนผ้าม่านตอนแรกคิดว่าผ้าม่าน
เออเออมันกูก็นึกว่าอะไรเลย โอ้ เอ้ยนี่บ้านนี่ป่ะนี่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 
เป็นบานสองบานนี่ว่ะ
นี่ป่ะ เออนี่
แหมวิ่งวิ่งวิ่งไม่กลัวตายนะพวกมึง
อันนี้ป่ะ
<laughs> เออนี่แหละ
เอออันเนี้ย เฮ้ยออกจากบ้าน
โอ้โห อย่างมืดเลย
ที่ออกมาแล้ววะ
เฮ้ยจะบอกว่าจบอ่ะ เอ้ยกูค้างเออเออ
เฮ้ยจบแล้ว
เอ้ย
วู
ว้าว
้
ว้าว
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เออแต่แต่มัน
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ
แต่กูเกลียดตรงที่มันตกใจไงมันวัตทอนอือ อะไรอะช่างมันเถอะ <laughs> โอ้
อ่ะ